ช่วงที่แล้วเราก็ได้ฟังคุณพุ่มพวงดวงจันทร์กระพริบเรื่องราวของชีวิตการต่อสู้ไปแล้วนะครับช่วงนี้เราก็จะมากระพริบกันต่อหลังจากที่ได้เป็นหางเครื่องแล้วนะครับมาเริ่มร้องเพลงจริงๆเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ ก็คงใช้เวลามาอีกสักประมาณปีกว่าๆค่ะ
อ๋อ
เอ่อเพราะว่าเพราะแกก็เห็นว่าเออไอเด็กคนนี้ดูท่าทางอนาคตมันก็ เอ่อนิสัยนิสัยอะไรอย่างงี้ก็พอไปได้นะคะก็เลยแต่งเพลงให้ร้อง อยู่มาเรื่อยๆก็เอ๊ะรู้สึกชักเริ่มดัง <laughs> ชักเริ่มดังก็เอ๊ะยังไงดีก็มี หน้าม้ามาทาบทามว่า อยู่อย่างเงี้ยแปดสิบเก้าสิบไม่ไหวหรอกไปเป็นหัวหน้าวงให้ทั้งสามร้อยนะก็ตกลงก็ออกไปจากวงก็ไปทำวงเช่าทีม
อ๋อ
เป็นแบบเล่นเป็นวงเล็กๆรถบัสคันเดียวอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ปรากฏว่าความดังของเรายังไม่ถึงนี่ว่าหัวหน้าดังไม่พอก็ ก็เลยต่างคนก็ต่างแยกวงกันไปเพื่อก็
อ๋อ
อืม
เอ่อเหมือนเวรกรรมอะนะคะอยู่ดีๆแล้วไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เลย กลับบ้านจากบ้านจากโผมาก็ได้มาอัดเสียงในช่วง ปีสองสองสองสามอีกครั้งหนึ่งอาจารย์มนเมืองเหนือ เจอเข้าก็เลยบอกว่ามีทางแน่แต่ต้องเปลี่ยนชื่อ ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ก็บอกอาจารย์ชื่ออะไรเอาพุ่มพวงเพชรอีสานแล้วกันนะ
อืมก็เพราะดีนี่ครับ
ก็ดีค่ะ ก็เลยบอกว่าตายไม่ถ้าเกิดเขามาทักทายหนูเขาคิดว่าหนูเป็นคนอีสานแล้วหนูพูดเขาไม่ได้หนูไม่โดนเหรอคะ
อ๋อเพราะจริงๆเป็นคนสุพรรณค่ะ
ใช่หนูเป็นคนสุพรรณก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แกก็บอกว่า
อืม
เอาดวงจันทร์แล้วกันมันสูงดีแกว่าอย่างนี้
อ๋อ
อืม
ค่ะ
หนูก็บอกโอ้โหอาจารย์พุ่มนะ
ทั้งพุ่ม
เออ แล้วก็พวงอีกนะ แล้วก็ จันทร์อีกนะแบบโอ้โหมัน
อ๋อ
มันไม่เกินไปเหรอ แกบอกไม่ได้ต้องชื่อนี้ พุ่มพวงนี้ที่เกิดขึ้นมาจริงๆดังขึ้นมาจริงๆคือในช่วงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกจนมาถึงสองเจ็ด สองแปด จนถึงสองเก้า ก็ได้ได้เพลงดีของอาจารย์รบบุรีรัตน์คือเปลี่ยนแนวมา
ค่ะเพลงอะไรคะที่ที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ตัวเอง ก็รู้สึกจะเป็นกระแสเข้ามาสิ
อ๋อสนุกสนุก
อ๋อเพลงแนวนี้นี่เอง
มาอยู่กับอาจารย์ไพจิตรก็ทำเทปชุดตั๊กแตนผูกโบ
อืม
อ๋อ
ก็คนแต่งก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะคะก็หลังจากนั้นพอถ่ายตั๊กแตนเพลงยังไม่ทันเอ่อยังไม่ทันขาย เอ่อเทปเอ่อไปถ่ายมิวสิกได้ประมาณ เอ่อเริ่มจะออกอากาศ ปรากฏว่าพุ่มพวงท้องซะแล้ว
อ๋อ โอ้โห
ก็ได้เพิ่งไปอเมริกาแล้วบอกว่าพอทราบว่าท้องเนี่ยก็มีเพื่อนๆบอกว่า จะกลับเลยอยู่ที่อเมริกาเหอะเพราะว่า คือเป็นนักร้องคนแรกที่แบบเปิดเผย
ค่ะ
ว่าท้องแล้วนะอะไรก็กลัวแบบกลัวคือเขาเป็นห่วงเราอะนะคะเพื่อนๆก็กลัวห่วงว่า เออถ้าเกิดกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยกลัวแฟนๆจะรับไม่ได้ถ้าเกิดคลอดที่โน่นเด็กจะได้สัญชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาอาจจะไม่รู้ด้วยก็ได้ว่าเรามีลูก
อืมค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่เพิ่งบอกไม่อะไม่จำเป็นเพราะเพิ่งถือว่าเพิ่งยืนจุดมาได้จุดนี้นี่ถือว่าทุกคนเนี่ยศรัทธาในความสามารถนะคะไม่ว่าเพิ่งจะมีครอบครัวหรือว่าอะไรการที่แต่งงานแล้วแน่นอนสักวันนึงก็ต้องมีลูกใช่ไหมคะในเมื่อแฟนๆยอมรับได้เรื่องเกี่ยวกับเออมีสามีแต่งงานเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วการที่มีลูกไม่เห็นจะแปลกตรงไหนปรากฏว่าก็ดีค่ะก็ปรากฏว่าพอไปเดินสายต่างจังหวัดโอ้โหคนนี้มาดูแบบมากมายเขาบอกมาดูอะไรเขาบอกจะมาดูท้องมัน <laughs> เขาบอกว่า ภาพอย่างนี้ไม่เคยเห็นเลยเคยเห็นแต่พุ่มพวงอะไรสวยแบบเต้นมันมากไอ้แบบอย่างนี้ไม่ค่อยเคยเห็นเนี่ยบอกอยากดูมากหลังจากนั้นก็หยุดไป
อ๋อ
เพราะตั๊กแตนก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่าตัวเองพอดีมาสะดุดเรื่องท้อง ก็เท่ากับหยุดพักผ่อนไปแล้วก็ หลังจากนั้นบริษัทเทปที่เพิ่งทำงานอยู่ก็เริ่มมีอาการเพิ่งก็คุยว่าทำยังไงดี เนี่ยหนู เสร็จภารกิจหนูแล้วนะคือคลอดแล้วอะไรแล้วเงี้ยพร้อมที่จะออกทำงานแล้วนี่ปรากฏว่าก็ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจนะคะที่ได้โดนคำปฏิเสธออกมาว่า ทำใจเถอะเพราะเรามีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วคิดว่าแฟนๆก็คงไม่รับเท่าไหร่
อืม
แล้วแล้วเราอย่างเราก็เป็นรุ่นพี่แล้วควรจะวางมือเถอะ รู้สึก น้ำตาตกนะฮะแต่ก็ เอานะ เขาบอกไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ บอกไม่ทำไม่เป็นไรในเมื่อไม่ทำก็อยู่เฉยๆโอเคแต่งั้น หนูทำเองก็ได้ ก็ตกลงก็โทรไปหาอาจารย์คนที่แต่งเพลงประจำเนี่ยค่ะก็ปรึกษากัน อาจารย์เขาไม่ทำแล้วนะเป็นอย่างนี้นะอาจารย์ อาจารย์เขาถามว่าก็เองยังอยู่ในสัญญาไม่ใช่เหรอ บอกก็อยู่แต่เขาบอกไม่ทำเพราะว่าหนูมีลูกแล้ว
อืม
อะไรเงี้ยเขาคุยกันไปคุยกันมาอาจารย์ก็บอกว่า อ่ะ ลองกันดูนะเราสองคนก็ไม่มีใครปรึกษาเราก็มากันตั้งแต่ต้น
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะคะก็ถามแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง ถ้าพูดออกมาเนี่ยถ้าทำออกมาจะไม่โดนฟ้องเหรอไม่โดนอะไรนั่นนี่หนูก็บอกคำเดียวหนูไม่รู้ ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นหนูไม่รู้หนูไม่รู้ก็เลยกลายเป็น
อ่า เพลงหนูไม่รู้
แต่งเพลงหนูไม่รู้ออกมา
อ๋อค่ะ
ก็ปรากฏว่าทำให้ ก็รวยกันพอสมควร
ครับ
ช่วงนี้ถือว่าเรายิ้มได้แบบ
ชื่อเสียงก็เลยกลับมานะคะ
ครับ
อะไรก็ยืดซะไม่มีอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่าคุณครูลพบุรีรัตน์นี่เป็น
อืม
นักแต่งเพลงที่คู่บุญกันมาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ
และนี่แหละครับก็คือที่มาของเพลงหนูไม่รู้นะครับผู้ที่แต่งก็คือคุณครูลพบุรีรัตน์ครับ ครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งครับ สำหรับคุณครูลบนะครับนอกจากจะเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังแล้วในอดีตก็ยังเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังด้วยนะครับผลงานเพลงก็มีอย่างที่ท่านผู้ชมรู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือเพลงเดี๋ยวก็หม่ำซะหรอก
ค่ะตอนที่คุณครูพบกับคุณพุ่มพวงเนี่ยนะคะมองเขายังไงคะว่าเอ๊ะคุณพุ่มพวงนี่น่าจะแต่งเพลงโน้นเพลงนี้ให้
ตอนนั้นเขาร้องเพลงแต่ เพลงเสียงเอื้อนๆโยนโยนสมัยนั้น
เพลงช้า
ร้องแบบลูกทุ่ง
ครับ
ๆค่ะ
แบบสมัยก่อน
ครับเพลงเริ่มแรกมาจาก ดาวเรืองดาวโรยรู้สึกว่าจะเป็นเพลงแรก
ใช่ค่ะ ดาวเรืองดาวโรย
ดาวเรืองดาวโรยก็เห็นพุ่มพวงเอ้ยเอ้ยเรา ก็ต้องแต่งเพลงเอ้ยเอ้ยไปให้เขาก่อนครั้งแรกนะตอนหลังถึงมาบิดมามาพลิกตัวเขาทีหลัง
ครับ
ก็มาเป็นเพลงเร็วๆประเภทกระแสะหนูไม่รู้อะไรอย่างนั้น
ครับ ครับก่อนจะเป็นกระแสรู้สึกว่าจะเป็นสาวนาสั่งแฟนก่อน
สนาสังแฟนก่อน
อ๋อ
อ๋อ
อาครับแล้วก็ไอ้สำเนียงเน้อๆเนี่ยมันเป็นเป็นแม่เพลง
ครับ
เป็นแม่แบบของบ้านบ้าน สุพรรณนะ
ครับ
บางเน้อพี่เน้อผมก็เลยเอาเอาจุดนี้ออกมาให้เขา ก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นก็มีคนเคยมาพูดว่า คุณจะทำพุ่มพวงให้เป็นอะไรถ้าเห็นพุ่มพวงแล้วต้องเห็นอะไร
นั่นน่ะสิฮะ
ก็อะไรอะไรอย่างนี้นะผมก็นึกโอ้
ค่ะ
จริงถูกต้องตอนแรกแต่งเพลงไปเนี่ยก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องอย่างเนี้ยเพียงแต่ว่าเออ พึ่งเขาทำตัวเป็นอย่างนี้เราก็จะแต่งอย่างนี้ให้เขาเท่านั้นเอง พอคนมาจี้จุดแบบนี้ก็บอกว่า ครูทำอย่างนี้ ใช่แล้วครูต้องเห็นพุ่มพวงมีอะไร <laughs> ว่างี้นะ พุ่มพวงออกมาต้องเป็นยังไง
ครับ
อะไรเงี้ยผมก็เลยจับจุดได้เออขายมันตรงนี้แหละ
แล้วอย่างเวลาเขียนเพลงเนี่ยคุณครูจะต้องแนะนำไหมคะว่าจะต้องใช้เสียงแบบนี้แบบนี้เพื่อให้กับเข้ากับเพลงที่คุณครูแต่งไป
พึ่งเนี่ยพอเพลงออกไปอย่างนี้เขาเขาพอพอเขาเห็นเนื้อเขาฟังเนื้อเขาจะจะออกมาด้วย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 ที่ไม่ต้องบอกฮะถ้าเขาจะเพราะมากเขาบอกเพลงลักษณะนี้ไม่ต้องเพราะอย่าร้องเพราะนะ
อุ๊ย มีด้วยเหรอครับธรรมดาเขามีแต่ว่าให้ร้องให้
มีค่ะ
ก็มีนี่มันเพราะไปอย่าร้องเพราะ
เพราะ
มี
ต้องบอกอย่างนี้
คงจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์คู่แรกอะค่ะที่ร้องร้องไปอาจารย์บอกเอ้ยไอ้พึ่งไม่ได้ไม่ได้เพราะเกินไป
ครับนอกจากแต่งเพลงให้คุณพุ่มพวงแล้วเนี่ยครูลบแต่งเพลงให้กับนักร้องท่านอื่นบ้างไหมครับ
มีหลายท่านครับ อืม
พอจะเอ่ยชื่อได้ไหม
สายันก็มี
อ๋อ
ชุดคนอกหักพักบ้านนี้สาวสองเมืองทนถูกแย่งรักอะไรนั่นแหละ
โอ้เยอะเลยค่ะ
ครับ ยอดรักมี
อ๋อคุณยอดรักเพลงไหนบ้างคะ
สามสิบยังแจ๋ว
อ๋อ
อ๋อ
เด็กมันยั่วครับ
แล้วมีเทคนิคยังไงครับในการแต่งเพลงให้กับนักร้องแต่ละท่านที่แตกต่างกันออกไป
ดูจาก บุคลิกของนักร้องแล้วก็แนวเสียง แนวเสียงสำเนียงนักร้องอย่างพุ่มพวงกับยอดรัก สายันอย่างเนี้ย เป็น เขามีพรสวรรค์ แนวเสียงที่เป็นของตัวเองแล้วก็มีมายาอยู่ในเสียง
มารยาเหรอคะ
ครับคือคือคือดัดจริตได้
อ๋อ
ดัดจริต
อ๋อ
นะผมจะบอกพึ่งพึ่งเพลงนี้ต้องร้องอย่างนี้นะ ร้องยังไงครูแรกสำเนียงแรก
เข้าตัวมาก ง่ายดีนะคะ
สำคัญตรงนี้เอง
ค่ะและวันนี้นะคะคุณพุ่มพวงก็ได้ยกวงดนตรีทั้งวงเลยรวมทั้งหางเครื่องนักเต้นทั้งหมดเนี่ยมาเพื่อที่จะมาโชว์เพลงกันในวันนี้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงของคุณครูรบด้วย
เป็นเพลงของอาจารย์ค่ะตั้งแต่ต้นรายการคือขอให้รวย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใหม่ล่าสุด
อืม
ค่ะ
ครับอีกสักครู่ได้ชมแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราต้องกราบขอบพระคุณคุณครูลพบุรีรัตน์มากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ งั้นเราพักสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับโชว์จากคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เต็มอิ่มค่ะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ